ค่ะตอนนี้ก็เก็บมันก่อน
ซูม ซูมไปดูไอ้กางเกงขาวดิ
เก็บมัน ดูสาวนุ่นนะคะ ใส่กางเกงขาวแบบลุยเลย มาถึงก็ลุยช่วยพ่อกับแม่ ตอนนี้ยังยังไม่
กางเกง กางเกงขาวนะดูซูมไปซูมใกล้ๆดูกางเกงขาวนั่นน่ะกางเกงไปเที่ยวนั่นน่ะ
ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวได้ก็ต้องทำงานได้นะคะ ดู แบบไม่มีการว่า เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนกางเกงก่อนอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นเป็นของอืม
เนี่ยยังไม่ถึงบ้านเลย นี่มอไซค์เราก็ยกยกลงแล้ว
ใส่หมวกพ่อไหม
กล้องก็ไม่มีใครถือให้นะคะ ถ่ายเอง เดี๋ยวลูกปวดฉี่
มาทางนี้แล้ว นี่ฉี่ตรงนี้เลย
สาวนุ่นก็เก็บ ช่วยแม่
ถึงถึงถึงอยู่รถเออรถหนานี่มา
ต้อง จะเสร็จแล้วเก็บนี่ เก็บมันจะ
มาละ ถึง
สุดยอดมาก สาวนุ่นทำงานแบบว่าไม่ไม่ได้เกี่ยงอะไรเลย ไม่ได้ห่วงสวยห่วงงามอะไรด้วย ช่วยแม่
ป้าหันกล่องไว้เบิ่ง
หันกล้อง
ป้าหันกล่องให้หนูหน่อย
ถอดรองเท้าลุย <laughs> พ่อสวัสดีค่ะ
อะไรนะ
<laughs> หนูสวัสดีตายยังสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดียัง
ครับ
จ้า ชายกันเหรอ แต่มาก็แม่เลยไหมวะนี่
อยากมาด้วย เห็นสาวนุ่น อยากมากับสาว
บอกให้หน่อย
<laughs>
ชีวิตสาวนุ่นลำบากหนู
ไอ้เส้นนี้ใช่ไปทะลุตรงนั้นไหมแม่
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ตรงที่ผมหลงทางไอ้ตรงไปเกี่ยวเขาน่ะ
ยกไปนี่ โอ้ยกไปเลยดอก
วันวันนั้น
อืม
วันนั้นมันทำในข้างเดียวเนาะไอ้ จี พี เอสไอ้ตรงไปเกี่ยวข้าวไอ้ตรงนั้น
สาวนุ่นนี่ทำงานแบบ ได้เหมือนผู้ชายเลย แบกเข่งมันหน่อยสิ
ใช่มันทำข้างเดียวไง
อู้
นู่นนะเข่งนู่นนะมะนู่น เข่งนู่นนะ
ดูเลย
แบกสิ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ แบกบอกให้แบกไม่ได้ให้ยก <laughs> ให้พ่อ ให้พ่อเอายกให้
ป้าดูชุดมัน
กางเกงอ่ะ ดูอ่ะเปื้อนหมดหรอ
โอ้ลืมไปว่ากางเกงขาว
โอ้
จะซักหรือจะเอาทิ้ง
หมดแล้วไม่ใช่นี่
เอาทิ้งบอกพ่อบอกว่าให้เอาไปทิ้งเลย
เอาไปทิ้งยังไงหน่อยกางเกงสวย
ฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ทิ้งแต่กางเกงเลยทิ้งหมดเลยทั้ง
ไอ้เบสเอา
ทิ้งหมดเลย
เดี๋ยวหนูขอล้างมือก่อน
ที่ไกลที่ไกล
เออ
รถติดกว่าที่ไกล
มีเกี่ยวมือด้วยปีนี้
แม่อันนี้อะไร
ค่ะ
ไหนรถละเวะ
ผักกระถินเกษตร
โอ้รถยางแบนนี่ก็สูบลม
<laughs> ล้างมือก่อน
ติดไกลมันยังตาไปอีก
กดคลิปที่แรงเลยคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน
อืม แม่ก็ถือกล้องตาม
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า
อู้ดูโคลนแบบเกือบครึ่งขาน่ะ <laughs>
เมื่อกี้ฝนก็ตก ไอ้รถ
นู่น
ตกแรงไหมแม่อยู่นี่
แล้วเขามาเกี่ยวเขาเกี่ยวมือ ลงคลิป
ไหน
รถไถก็ติด
ไอ้ตาเทาะไอ้นางเอานั่นไป
หัวซุกเลย
ก็นั่นตะเคงนู่น
โอ้โอ้โอ้ มา
แม่แล้วใครจะยุ่ง
ใครจะ นู่นไงเอารถรถไถมาเข็น
ไปดูสิลูกมันจะขึ้นไหม
คนจะยุ่งเหรอ
อ่าไปดูสิมันจะขึ้นหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ
เขาไม่ขึ้นก็นอนอยู่นี่
อืมใครจะนอนอยู่นี่นะ เจอช็อตเด็ดเลยมาส่งสาวนุ่น อ๋อ
แม่ใครเปิดอันนั้นไหม
เปิดอะไร
อันนั้นเหรอ
จะเอาขึ้นแบบไหน
เช็ดก่อน
ดู มันเปื้อนโคลนเนี่ยทำไมเช็ดเสื้อตัวเองอะ
ตั้งมัน
อู้เดินไปตรงนั้นถึงกางเกงเลยนั่นครึ่งขาเลยได้นั่น
ใช่ลูกพี่ลูกน้องต้องหาน้ำล้างได้เลยนะ อ่ะเอาไปรถก่อนคอยล้าง
ไม่เอาแล้วบอก
เดี๋ยวใช้มือแล้วเมื่อกี้ ตั้งกล่องเก็บของมันเฉยๆ
แอะเปื่อน
เปื้อนแล้วมาถูกตังเอาถูกตัง
เอาเสื้อเช็ดเลย <laughs> พูดเล่น
เดี๋ยวน้องล้างต้องกี่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บ
ไม่ไม่ต้องล้าง
แม่ทำไมเดี๋ยวพัง
เคาะขี้ตมออกเฉยๆต้องพี่มีกระดาษทิชชู่อยู่
เนี่ยมันต้องล้างก่อน อะไรนะ
ไม่ต้องล้างไปหนุนไปเก็บหัวมันหนุนไป
เสร็จแล้วหัวมัน
หัว
แม่ไปถึงแม่เก็บแป๊บก่อน
ไม่คิด
แบกให้นุ่นแบกมา
โอ้
แม่น้ำลึกไหม
โอ้ ถือหนูหนูถือตรงนี้อ่า ถือดีๆเปื้อนเสื้อนะ
แม่นี่อะไร แม่นี่อะไร แม่จ๋า
ติดข้างหน้าอีก นู่นรถไถอีกคันหนึ่งก็
แม่ทำไมมันเป็น
จะดึงหรือจะวินนะเขาเรียกว่าอะไร
แม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ ไม่รู้ ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเราติดตามตอนเอารถไถขึ้นนะคะ